โอเค สวัสดีทุกท่าน คลิปนี้ผมก็จะมา สุ่มออฟหมวกนะ โดยการใช้อั่งเปา หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นซองนะ หนึ่งหมื่นชิ้นนะ ไปเลย วิธีการสุ่มเราจะสุ่มแล้วดูออฟทีเดียวนะ เอาล่ะผมเริ่มเลย หนึ่ง เอานะ เรื่อยๆไป ทั้งหมดก็น่าจะได้ประมาณ สามสิบสาม อันเนาะ แล้วก็เหลือเศษอั่งเปาประมาณ หนึ่งร้อยใบ หนึ่งร้อยซอง โอเค หวังว่าจะไม่เกลือนะ ไปเรื่อยๆ ขอให้มันมี headshot ห้าห้า กับ body ห้าห้า ถ้าตึงๆได้ก็จะดีเลย เอาไว้เล่น patch ต่อไปนะ patch ต่อไปเราจะได้เล่นง่ายๆหน่อย ปึ๊บ เหลืออะไร เหลืออยู่ สองพันแปดร้อย นะ เฮ้ย เฮ้ย ผิด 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 อ่ะ ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ใกล้หมดแล้ว ปึ๊บ ต้องบอกเลยว่าหัวนี้เป็นหัวกิจกรรมที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ อ๋อเหมือนหัวหมวกฟักทองแต่ว่า มันมีไฟเวปอนเนี่ย มันดีตรงเนี้ย ปึ๊บ หมดยัง อ่า ครบแล้ว ต่อไปก็ ดูที่โค้ตติ้งเนาะ อืม ตอนแรกผ่านไปยังไม่ได้เลย อันนี้พอได้ แยกมา มันก็โอเคอยู่นะ สองอัน แต่ตัวละครที่เราเล่นมีอยู่แค่สามตัวนะ ก็เอาไว้เผื่อ อันนี้เลือดห้าสิบ ห้าสิบหมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อันนี้ก็ดี อันนี้ห้าสิบหมดเลย แค่ Attack ต่ำไปหน่อย ไม่เห็นห้าห้าเลยนะ รู้สึกว่า จะไม่ถึงห้าห้าหรือเปล่า ไม่เห็นเลขห้าห้าเลย แต่ก็ตันห้าห้าแหละ เพราะมันมีขึ้นมาห้าสี่ แต่เราไม่เจอไง ก็ประมาณนี้นะ อืม เราสูงสุดแค่ห้าสาม ห้าสาม headshot ห้าสาม body สูงสุดก็ ห้าเอ็ด โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ได้มาใช้พอใช้นะ ยังไม่สุดนะ หนึ่งหมื่นใบต้องทำต่อไป เพื่อหาเรทที่ดีกว่า